สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAK DANG ครับ ประกาศผลอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Cover Dance เพลง Kill This Love ที่ทาง YG Entertainment ร่วมกับค่าย ได้เปิดให้แฟนๆที่มีความสามารถทั่วโลกส่งคลิปมาร่วมประกวดกัน โดยคลิปที่ได้รับเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งในโครงการ Kill This Love Dance Cover Contest เป็นผลงานการเต้น Cover ของทีม Victory จากประเทศไทย ตามมาด้วยอันดับ สอง ครับ PINK PANDA จากอินโดนีเซียที่มีนักเต้นกว่า หกสิบ คนมารวมตัวกันในคลิปนี้
We must kill this love, yeah, it's sad but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this.
อันดับ สาม เป็นทีมของ C.A.C จากประเทศเวียดนาม สำหรับเงื่อนไขการให้คะแนนมาจากการลงคะแนนโหวตของผู้เชี่ยวชาญจาก วาย จี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจากยอดวิว YouTube อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทีมผู้ชนะอันดับหนึ่งก็จะได้รับรางวัล ยี่สิบ ล้านวอน หรือประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาท PAK DANG ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม VICTORY จากประเทศไทยด้วยนะครับ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง PAK DANG และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดี